สวัสดีค่ะ หวยลาวชุดวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ รอบประจำวันที่ แปด เดือนตุลาวันพฤหัสนี้นะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ออก สามเก้าเจ็ดสี่ นะ พูดถึงงวดที่แล้ว สามเก้าเจ็ดสี่ ผลที่เราให้นะคะ เป็นชุดนี้เนาะ ที่เราให้นะคะ ผลที่ออก สามเก้าเจ็ดสี่ ตัวเลขเด่นเข้าแค่ เจ็ด และ เก้า นะคะ ส่วน สอง ตัวบนล่าง สอง ตัวเด่นบนล่างนะคะ สอง ตัวเด่นบนล่างก็จะเป็น สามเก้า และ เจ็ดสี่ นะคะ ตัวที่เน้นจะเป็นเลข หนึ่ง และ แปด เนี่ย หนึ่ง แปด ไม่มาเลยนะ ตัวที่เน้นเนี่ย เลข เจ็ด นะคะ จะมีตัวที่จับให้จะมี เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ด เจ็ดสอง แปดเจ็ด เลข สี่ เนี่ย เป็นดับไปเลยนะคะ ไม่มีเลย สาม ก็แทบจะไม่มีเหมือนกันนะ น้อยอ่ะ มีน้อย ไม่ได้จับมาเป็นตัวเด่นให้ คือแทบจะมองเทียบ เออ คือตัดออกไปเลยอะนะคะ ก็ ตัวที่ตัดเนี่ยมาข้างหน้าและหลังนะคะ มันก็เลยทำให้สองตัวเนี่ย สองตัวเด่นบนล่างเนี่ย จับคู่ไม่ได้ ไม่เข้าเลยนะคะ สามตัว เก้าเจ็ดสี่ ที่จับให้เป็น ห้าเก้าเจ็ด นะ เฉียดไปแต้มเดียวเอง คือยังไงก็ผิดอยู่ดี เพราะว่าเลขสี่เราเป็นเลขดับไม่ ไม่มีเลยนะ น่าเสียดายมากเลยอะ เลขเก้ากับเจ็ดก็ไปอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย สรุปของวันที่ห้านะคะ ห้าตุลานะ ก็เข้าไปแค่เลขเด่นนะ เจ็ดและเก้า สองตัวเองนะคะ ก็คือตัวนี้ เก้าเจ็ด อยู่ตรงกลางเลย สามกับสี่เลขดับเนี่ยไม่มาเลยนะ คือมาแต่ว่าเราอะตัดทิ้งนะ เพราะมันไม่เจอเลยอะ เลขสามเจอน้อย แต่เลขสี่นี่ไม่เจอเลยนะคะ ก็เลยต้องตัดออก ตัวที่ตัดออกเนี่ยกลายเป็นมาเฉยเลย ตัวที่เป็นเด่นกลับมาอยู่ตรงกลางซะงั้นนะคะ จับไม่ได้ มาดูของงวดวันที่แปดดีกว่าเนาะ วันที่แปดเนี่ย ตัวเลขที่เราจะนำมาเป็นแนวทางนะคะ ในรอบนี้ ในรอบนี้นะคะ ตัวเลขจะเป็นเลขหนึ่งนะ แปด ศูนย์ เก้า และเจ็ดนะคะ อันนี้คือเลขเด่นนะคะ ที่เราหยิบยกมาให้ก็คือ หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ ตัวที่ซ้ำของงวดที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเลขเก้า เลขเจ็ดนะ เก้า และเจ็ด ตัวนี้นะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเลขซ้ำตัดออกไปเลยค่ะ นะ จับคู่สองตัวเด่นบนล่างนะคะ ใครไม่ชอบตัวที่เราจับให้นะคะ ก็ดูเป็นตัวอื่นได้นะคะ ดูเป็นชุดตัวเลขเด่นนะคะ แล้วก็ลองจับคู่เองเนาะ เพราะว่าตัวคือตัวที่เราจับชุดให้เนี่ยก็ไม่ได้แม่นนะคะ ไม่ได้แม่นแบบไม่ได้ฟันธงว่างั้นเถอะ ไม่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าจะออกนะ แล้วแต่ดวงนะคะ แต่ที่จับให้เนี่ยคือเราก็อยากจะแบบจากคัดอะ อยากคัดตัวเลขนะคะ อยากคัดอยากจับคู่ให้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะ สำหรับตัวเลขเด่นบนล่างที่เราจับคู่ให้สองตัวนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งเจ็ด แปดเก้า นะคะ เจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์ แปดแปด รอบนี้มี แปดแปดหนึ่งหนึ่ง มานะ แปดเจ็ด ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์เก้า แปดหนึ่ง เห็นไหม เลขเบิ้ลมีสองตัว เลขเบิ้ลมีสองตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ สองตัว หนึ่งกับแปดเนี่ยนะสามตัวตรงโต๊ดนะคะ สามตัวตรงโต๊ดนะคะ ก็จับชุดให้ทั้งหมด จับชุดให้ทั้งหมดนะคะ ก็สี่ชุดนะคะ จะมี เจ็ดหนึ่งแปด นะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์แปด นะคะ แล้วก็ เจ็ดเก้าแปด ตัวที่เน้นเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นเลขหนึ่งและเลขแปดนะ อันนี้คือแอดชอบนะคะ เป็นเลขหนึ่งและเลขแปดนะ ส่วนตัวอื่นเด่นเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือสองตัวนี้จะเป็น อ่า จะเน้นเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ ก็สำหรับตัวที่จับคู่ให้สองตัวเด่นบนล่างขอเน้นเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ มีหนึ่งเจ็ดนะคะ แปดหนึ่งรอบนี้ไม่รู้เป็นไร จับตัวเบิ้ลให้นะคะเพิ่มเติมหนึ่งตัว สำหรับตัวที่จับให้ในรอบนี้จะมี อ่า ที่เน้นให้นะคะ ก็จะมีหนึ่งเจ็ดนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ สี่ชุด แปดแปดติดมานะ ไม่กล้าทิ้งนะ สามตัวตรงโต๊ดนะคะ สามตัวตรงโต๊ด ชุดนี้นะ มีเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ฟันธงนะคะว่าตัวเลขจะออกนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณมีผิดมีถูกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ใช้สติในการเลือกนะคะ สำหรับสี่ตัวนะ สี่ตัวนะคะ ก็จะเป็น สี่ตัวฝากไว้สองชุดนะคะ ไม่เน้นนะ ก็จะมีตัวเลขประมาณนี้นะคะ สำหรับรอบของวันที่แปดเดือนตุลานะคะ ตัวเลขก็สี่ตัว สี่ตัว สามตัว สองตัวนะคะ แล้วก็เลขเด่นก็จะมีประมาณนี้ให้ครบเรียบร้อยนะคะ ยังไงก็ใช้สตินะคะทุกคน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะ สำหรับตัวเลขนะคะก็จะมีประมาณนี้ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ